อ๋อพ่อดูคลิปทหารค่ะนี่เห็นไหมลูกทหารเขากำลังทดสอบความสามัคคีอยู่เห็นไหม สามัค่งขี่เหรอคะลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปทําความเข้าใจสนใจไหมคะ,ะหนูยิ้มหนูแย,ย้มไปชวนคุณแม่นะเข้าใจไหมไปชวนไปเรียกคุณแม่มาไปคุณนะแม่มาตีหนูยิ้มหนูแย,ย้มคุณพ่อคุณแม่จะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปรู้จักคําว่าสามัค่ขีนะลูกอ่าเต็มตัวนะขอไปอย่างนี้เลยหรอ ยมตัวนะหนึงสองสา แปลงล่างเสร็จแล้วเราต้องมีของวิเศษตัวนี้ด้วยใบยพัดคอปเตอร์โอ้โหว้าวที่นี่ที่ไหนนะ นี่คือประเทศไทยนี่แหละลูกตอนนี้ทหารเขากำลังฝึกความอดทนอยู่ไงคะถ้าคุณนคนหนึ่งไม่ช่วยเหลือกันภารกิจก็จะไม่สำเร็จแต่เราก็ทะเลาะกันนะลูกไม่สามาัคคีกันตอนทะเลาะกันก็ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันแต่ไม่ว่าอย่างไรคนไทยนั้นถึงเวลาเดือดร้อนจริงๆนะลูกคนไทยก็สามาัคคีกัน ตอนน้ำท่วมเราก็ต่างคนต่างช่วยไม่แบ่งฝักฝายไม่แบ่งสีเสื้อคุณพ่อพ่ออะไรที่ทำให้คุณไทยถามแม่ทีเพราะเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนกันยังไงลูกคือใน,ในหลวงไงในหลืวงคือพระราชาที่อยู่บนทาวน์ไทยไหมใช่ลูก ในหลวงที่อยู่บนสวรรค์ถึงท่านจะกลับไปบนสวรรค์แล้วแต่ท่านก็สถิตอยู่ในใจของคนไทยทุกคนเสมอเหนื่อยจังเลยหนูยิ้มหนูแยได้เห็นอยังความสามคีเห็นไหมฉะนั้นต่อไปหนูยิ้มหนูแย้มต้องรักกันเขาจะไมู่กสามคีกันนะคะหนูยิ้มหนูแาวิธีกันค่ะเออเรอเกันออนเอ ต่อจากนี้ไปอยู่ที่พวกเราทุกคนแล้วละ่ะว่าจะสามาคีกันให้ท่านได้เห็นหรือเปล่า